สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาล่างนะคะ อ่าก่อนจะมาดูลาวพัฒนาล่างของงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดเยอะเลยนะคะ แต่ว่าแอดจะลองใช้สูตรเก่าดูก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไม่ไง ถ้ามันไม่เข้า เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนสูตรนะคะ เผื่อมันกลับมาเดิน เพราะชนตัวเด่นแล้วมันแอดว่ามันน่าจะกลับมาเดินนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะ หยุดไปสองวันนะ แอดตื้อๆนะคะ วันนี้ก็ยังตื้อๆหัวอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำบนนะคะ เดี๋ยวทำล่างก่อน เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูบนให้นะคะ อาจจะมีสองคลิปนะคะของลาวพัฒนา ส่วนรัฐบาลไทยรอบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวแอดขอไล่ดูสูตรก่อนนะคะ เมื่อวานหยุดก็ไม่ได้ทบทวนสูตรเลยนะคะ เมื่อสองวันเนาะ อ่ะ มาดูของลาวพัฒนาล่างก่อนนะคะ หลักสิบล่างงวดนี้แอดใช้สูตรเก่าก่อนนะคะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนก็สูตรเก่ามันจะกลับมาเดินนะคะ เมื่อวานคิดสูตรใหม่สองสูตรยังไม่ลงตัว แอดยังไม่นำเสนอสูตรใหม่นะคะ เอาสูตรเก่าไปก่อน สูตรนี้ใช้หลักร้อย บวกคูณกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ ส่วนอีกสูตรหนึ่งใช้ ใช้หลักแสนนะคะ คูณกันสองครั้ง อันนี้ แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้ห้าคูณสองก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้ชนกันนะคะ หลักหน่วยก็ชน ชนสี่สูตรเหมือนกัน ชนสี่ตัวเหมือนกันนะคะ ส่วนหลักหน่วยใช้ แสนคูณกันสามครั้ง แล้วก็ใช้ร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือเลขสี่เนาะ ห้าสามสิบห้าบวกสี่ก็ได้เก้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นใช้หลักร้อยกับหลักพันอ๋อขออภัยหลักหลักหมื่นกับหลัก หลักพันกับหลักร้อยถูกแล้วค่ะ หลักพันกับหลักร้อยบวกกันก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้ชนสี่ตัวนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรนี้ชน เก้าศูนย์หนึ่ง ชนกันทั้งสี่สูตรมีหนึ่งตัว มีสองตัวนะคะ คือ ศูนย์กับหนึ่ง มาหนึ่งตัวแน่นอน ศูนย์กับหนึ่ง ถ้าจับคู่นะคะ ก็จะได้ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง หลักหน่วยมันเด่นที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะคะ ถ้าวิ่งล่าง ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยค่ะ อย่างน้อยมาหนึ่งตัว ตัวเด่นมากที่สุดมันจะเป็น สองหนึ่ง สองเก้า หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่ง เน้นสี่ชุดนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งเก้า สองเก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สองก็เด่นนะคะ แต่ว่ามันจับหลักไม่ได้ว่าหลักสิบหรือหลักหน่วย เดี๋ยวดูของบนแอดทำยัง ของบนลาวพัฒนาแอดยังไม่ได้ทำนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง แอดเพิ่งตื่นมามึนหัว อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดี